หาเลาะกินหมากลำไยพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ หาเลาะกินหมากลำไยจ้า แซงนี่แซงนี่เป็นตาสุกแล้วจ้า ดกค่ะ ดกค่ะ ชมสวนจ้า ชมสวน หมากมี่จ้า หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ นี่ค่ะหน่อมัน หน่อไม้กำลัง หน่อไม้กำลังเยอะจ้า หน่อไม้กำลังเยอะจ้า ค่ะ หน่อยาวก็มีจ้า หน่อไม้กำลังเยอะ จ้า เบิ่งสระหลังบ้านจ้า น้ำแห้งค่ะ น้ำแห้ง พุ่นหน่อไม้กอหนึ่ง พุ่นน่ะเขากอหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่ง โอ้ หมาก โอ้ เห็ดคือจั่งสิบ่ทันได้ออกดอกจ้า เห็ดยูคาน่ะ นี่ โอ้ มาดู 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 พี่น้อง มาดูอะไร นี่ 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 ห้างต่อพี่น้อง ห้างต่อ โอ้ย โอ้ย เป็นตาย้าน ไปเกิน น่ากลัวจ้า น่ากลัว ต่อเต็มอยู่เลย แล่นด้วยความเร็วสูงบ่นี่ ต้นบักม่วงหลังบ้านจ้าพี่น้อง คันลมมาเฮ็ดจั่งใดนี่ หลังบ้านข้าน้อยเอง จ้าจ้า ไปไปไป ไปทางอื่น อันตราย อันตราย มาทางนี้ มาทางนี้ ต้นบักฮุ่งจ้า อันนี้จะเป็นผักหวานบ้านจ้า ผักหวานบ้าน ต้นบักฮุ่ง ต้นกล้วย ต้นบักม่วงจ้า รอบบ้าน อันนี้จะเป็น ต้นมะพร้าว มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแซงจ้ะ หมากแก่ก็มี มะพร้าวน้ำหอมจ้ะ อันนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ นะคะ นี่ หลายแซงอยู่จ้ะ อันนี้จะเป็นกล้วยสีม่วงนะจ้ะ กล้วยสีม่วงจ้าพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ออกดอก อันนี้จะเป็นบอนจ้า บอนหวานจ้า ถ่ายรอบบ้านให้เบิ่งจ้ะ พริกจ้า พริก พริก แดดจ้า แดด แดดคัก แดดแน่ แดด แดด อวยมาทางนี้ มาเบิ่งหมากลำไยจ้า ไปทางพู้นก็พ้อ อั่น ต่อเนาะจ้าเนาะ มันเป็นตาย้านก็เลย ลุบมาทางนี้ล่ะค่ะ น่ากลัว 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 มาดูลำไยดีกว่าเนาะจ้าเนาะ สั่นเบิดจ้า สั่นเบิด สั่นเบิด เห็นรังต่อรังแตน แดดคักพี่น้อง แดด แดดจ้า เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่มีคลิปลงซื่อซื่อก็เลยย่างเลาะ แต่ว่าเลาะไปก็ไปพ้อรังต่อพอดี บ่เคย บ่ไปหลังบ้านจักเที่ยแหมค่ะ พ้อเลย คันแม่นลมมาคือจั่งสิแม่น อั่น แล่นเข้ามุ้งทันบ่บุ ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเมืองไทย เมืองนอก ยุโรป เอเชีย ขอบคุณมากมายเด้อจ้า ส่ำนี้ล่ะค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ